แต่ถ้างานหมอกควันไฟป่าและหน่วยไหนไม่รับปฏิบัติในสิ่งที่สั่งการไป ในสิ่งที่ถูกต้อง ในสิ่งที่ชอบธรรมทางกฎหมาย ผมก็จะตอบสนองท่านในสิ่งที่ท่านไม่ปฏิบัติ ทุกหน่วยนะครับ ท่านต้องดู ท่านทุกคนมีสิทธิ์ มีส่วนช่วยหมด คนละไม้คนละมือ อย่านิ่งนอนใจนะ อย่าบอกว่าไม่ใช่ธุระ มันเป็นเรื่องของป่าไม้ของอนุรักษ์ ไม่ใช่นะครับ ทุกคนครับ ต้องมีส่วนร่วมรับผิดชอบ คนละไม้คนละมือ อย่างท่านไปอบรมไปที่ไหนก็ตาม ท่านพูดให้กำลังใจกับชาวบ้านเขา พูดให้กำลังใจกับทุกคน อย่าไปท้อแท้ อย่าแสดงความเห็นที่ว่าเราสู้ไม่ไหว ถ้าเราคิดอย่างนั้น หลักนิยมเราตั้งอย่างนั้น เราอยู่ไม่ไหว เราสู้ไม่ไหวแล้ว มันก็พังกันหมด แต่ถ้าเราคิดว่าเราสู้ ผมว่าไหวตราบ